เธอหนีทุกอย่างได้ ยกเว้นหัวใจตัวเอง แสบ แสบเฉา ชนะ สอง รางวัลออสการ์ปีนี้ Emilia Parez ภาพยนตร์สุดอื้อฉาวของชาร์กโอดีอาร์ดัดแปลงอย่างหลวมๆจากบทหนึ่งในนวนิยาย อีคูดผลงานของนักเขียนชาวฝรั่งเศส บอริส วาซง หนังเปิดตัวรอบปฐมทัศน์เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ในเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด และคว้ารางวัล Jury Prize และนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม ที่มอบให้กับทีมนักแสดงหญิงทั้งชุด รวมถึงชนะ สี่ รางวัลลูกโลกทองคำปีนี้ นอกจากนี้ในงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด Emilia Parez ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงสูงสุดถึง สิบสาม รางวัล และคว้าชัยชนะมาได้ สอง รางวัล ได้แก่นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมสำหรับโซอี้ ซาลดานา และเพลงประกอบดั้งเดิมยอดเยี่ยมสำหรับเพลงเอลเมา
Habla, esta gente habla, pero ahora lo van a pagar, lo van a
Emilia Parez บอกเล่าเรื่องราวของริต้าทนายความสาวที่เก่งกาจแต่เธอกลับไม่ได้ทำงานตามที่เธอใฝ่ฝันเสียที เธอเป็นทนายความในบริษัทกฎหมายขนาดใหญ่ ที่มักช่วยเหลือเหล่าอาชญากรให้พ้นผิด มากกว่าจะนำพวกเขามาสู่กระบวนการยุติธรรม วันหนึ่ง เธอได้รับโอกาสที่ไม่คาดคิด เมื่อนายใหญ่แห่งแก๊งค้ายา มานิตัส จ้างเธอให้ช่วยเหลือเขา วางมือจากธุรกิจผิดกฎหมาย เพราะเขาอยากแปลงเพศเป็นผู้หญิง อย่างที่เขาปรารถนาอยากเป็นมาเนิ่นนาน
Are you English?
No, I'm not English. Why?
No, because you uh, <laughs> you are pretty.
รวมโดยการแสดงสุดอัศจรรย์ของเซลีนาโกเมส ในบทเจสซี่ ภรรยาของเจ้าพ่อขายยาผู้ทรงอิทธิพล ที่รู้ทั้งรู้ว่าสามีของตัวเอง หัวใจเป็นผู้หญิง
Emilia Perez. Emilia Perez. Emilia
Emilia.
Perez.
Emilia. Emilia. Eres tú.
Mingo.
Emilia Parez ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ในโรงภาพยนตร์